สวัสดีครับผมหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผม ก็กลับมาคราวนี้นะครับเราจะมารีวิวรถในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ รอบนี้จะมาสองสีนะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็สีดำแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นรถประมาณรถ street แหละเป็นแบบเริ่มต้นนะครับเอาไปหัดเล่นได้ก่อนเหมือนกันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้ ประกอบด้วยออปชั่นตามนี้เลยนะครับผม เราจะมารีวิวคันแรกกันเลยนะครับก็คือจะเป็นคันสีน้ำเงินแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัว FRAME นะครับมีขนาด ยี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับผมตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็น Crmo สามชิ้นนะครับก็คือประกอบไปด้วยคอตัวนี้นะครับ ท่อล่างนะครับแล้วก็ท่อนั่งตัวนี้นะฮะ ที่เหลือเป็น hi-ten นะครับแต่ถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่รถแบบว่าที่ไว้ปั่นเฉยๆแน่นอนนะครับผม ที่สำคัญนะครับ FRAME ตัวนี้มาพร้อมกับคอ Integrated Headset แล้วนะครับคือตัวนี้ built-in มาใน FRAME เลยนะครับกระโหลกที่สำคัญก็ยังเป็น Mid BB ครับผมก็คือตัวนี้นะฮะ เป็นลูกปืนแบริ่งแล้วนะครับผมใช้แบบ ยาวๆเลยนะครับชุดคอก็จะเป็น integrate นะฮะแบบนี้ถ้วยคอฝังนั่นเองนะครับผม เป็นของ F S A นะครับ คอคอหนีบหนึ่งเซนหนึ่งส่วนแปดนิ้วเป็นอลูมิเนียมนะครับทรงประมาณนี้เลย นี่ทรงประมาณนี้นะครับผม รอบนี้ผมดูสินค้าแล้วเนี่ยผมมองว่าทำมาได้ดีเลยแหละในราคา หกพันเก้าร้อย นะ หกพันเก้าร้อย คอเป็น integrate กระโหลกเป็น Mid แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่แฮนด์บ้างนะครับแฮนด์ตัวนี้เป็น hi-ten นะครับด้วยราคาแล้วไม่ต้องไปแกะอะไรดูเลยครับ hi-ten แน่นอนนะครับสูงประมาณน่าจะมี แปดจุดห้า แปดจุดเจ็ด นะประมาณนี้นะ ตะเกียบ ตะเกียบตัวนี้เป็น ซางอ่ะเป็น Crmo ขาเป็น hi-ten แน่นอนนะครับด้วยราคาแล้วแล้วด้วยการจับแล้วเนี่ยประมาณนี้หน้าตาตะเกียบด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ สีสันแบบใช้ได้เลยนะทรงเอาเรื่องอยู่นะครับผม ดุมหน้ากันบ้างดุมหน้าเป็น บอลแบริ่งนะครับสามสิบหกรูขอบล้อชั้นเดียวแน่นอนครับมาพร้อมกับยางขนาด สองจุดสาม หน้าตาประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้เติมลมแข็งนะ นี่ลายยางประมาณนี้เลย มีเบรกหลังมาให้แล้วนะครับเป็นเบรกก้ามปูเหมือนเดิมนะครับผมปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ก็ ก็แข็งหน่อยอ่ะก็ด้วยความที่มันเป็น หกพันเก้าร้อย นะครับแต่ร้านเรามีปลอกแฮนด์ขายเปลี่ยนนะก็เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้ เบาะมั่งเบาะเป็นเบาะรางนะครับ ท่อหลักอานเป็นแบบนี้ ท่อหลักอานผมว่าเป็นเหล็ก น่าเป็นเหล็ก hi-ten นะแต่แข็งอยู่นะครับแต่บอกบอกก็จะทรงประมาณนี้ถามว่าทำไมใส่เบาะนี้คือลูกค้าซื้อรถประเภทนี้ส่วนใหญ่เอาไปปั่นครับไม่ค่อยเอาไปเล่นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาไปเล่นก็ใส่เบาะแต่งได้เลยซื้อหลักอานใหม่เบาะใหม่ได้เลยใส่ด้วยกันได้หมดนะครับผม มาในส่วนของดุมหลังนะครับดูจากตรงนี้ผมว่าเป็นของเลดไลน์นะ คอกหลังสิบสองฟันนะครับผมดุมเป็นลูกปืนเม็ดแน่นอนสามสิบหกรูนะครับผมมันจะมีเฟืองเปลี่ยนด้านนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเฟืองได้ถ้าอยากใส่ให้เฟืองใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับใบจานหน้า ดูจากตรงนี้ไม่สามสองก็สามสามอ่ะผมยังไม่ได้นับนะ เป็นใบจานเหล็กธรรมดานะครับผมโซ่ full link ของ KMC นะครับเป็นประมาณนี้เลย นี่ส่วนของเบรกหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เป็นเบรกนะครับ ขาจานมั่ง ขาจานเป็น Crmo แล้วนะครับยาวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้เลยหน้าตานะครับ บันไดแกนใหญ่หน้าตาประมาณนี้ ก็เอาไปขี่เฉยๆได้เอาไปเล่นผมว่าเอาไม่รอดนะเอาไม่อยู่ถ้าซื้อบันไดดีๆหน่อยก็จะทนขึ้นอีกนะครับคือขาจานไม่ต้องไปกลัวพังอยู่แล้วมันทนอยู่แล้วครับ แต่บันไดนี่เปลี่ยนเถอะนะครับผม เหมือนกันขอบล้อหนึ่งชั้นหน้าหลังเหมือนกันเลย ขอบด้านข้างเป็นสีอโนไดซ์มาไม่ใช่อโนไดซ์เขาเรียกสีอลูมิเนียม เพื่อเวลาเราเบรกใช่ป่ะสีมันจะได้ไม่ลอกเพราะถ้ามันเป็นสีอลูมิเนียมมันไม่มีให้ลอกแล้วนะครับผมแต่ถ้ามันเป็นสีดำล้วนนะเวลาใช้กับเบรกอะมันจะเป็นรอยนะครับ ก็ประมาณนี้ กับรถ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลย ลองดู มีสองสีนะ มีสีน้ำเงิน กับสีดำแบบนี้สีดำผมว่าทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับก็คือเป็นสีดำด้านนะ หน้าตาประมาณนี้แต่คันนี้แตกต่างกันที่บันไดบันไดเขาให้มาอันนั้นนะมันเป็นขวาก็ขวาผมเลยมาสับใส่กับของที่ร้านมีก็จะเป็นบันไดรุ่นนี้ให้ไปนะครับ ก็ของมีมาไม่เยอะครับ ท่านใดสนใจสามารถมาดูตัวจริงได้ที่วัชรพลครับผมอันนี้จะเป็นรถ หกพันเก้าร้อย ทรงแบบ street ความยาว ยี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับผม ส่วนด้านหลังเป็นรถ flatland พวกนี้ อยากได้ไปเล่น flatland สอบถามได้นะครับแต่บอกก่อนนะครับราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับ ก็ข้างหน้า หกพันเก้าร้อย คันนี้ก็ หกพันเก้าร้อย ที่สำคัญ คออินเตอร์เกตนะครับ นี่ กระโหลกเป็นมิด แบบนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับผมโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า สี่ ยังไงฝากไว้ด้วยครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ